หมอมาหกโมงแลง
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับถังอบไร้ควัน สองร้อย ลิตรนะฮะ ถังนี้เป็นถังของพี่กลยุทธ์นะครับบุจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ เพื่อ อ รอการนำส่งนะครับ ส่งน่าจะส่งได้ พรุ่งนี้นะครับวัน
ทุกมื้อเขาสั่งมา
วันศุกร์นะครับ วันศุกร์เนาะ เนี่ยพี่ของพี่นะครับ ของพี่กลยุทธ์นะครับ พี่กลยุทธ์บุรีรัมย์เนาะนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นถังเนยเนาะพี่เนาะ
กลับแล้วบ่ยาย
อืม เวลาจับมึงจะดิจับใกล้ใบ
นี่นะครับ อ่ะ
ตัด
นะครับพี่
มือขาดหัน
นี่นะครับ
กูว่าอยากเห็น จับห่างๆจับทั้งก้นมัน
สีส้มเนาะ ครับ ที่ใส่ถ่านนะครับพี่สองอัน ตะแกรงนี่ผมผมทำเป็นตะแกรงเหล็กเหล็กเส้นให้นะครับพี่ ตะแกรงเหล็กฉีกตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วครับ เพราะว่า ผมดูแล้วมัน มันไม่ค่อยแข็งแรงครับ ผมก็เลยทำตัวนี้ให้นะครับ เป็นตะแกรงเหล็กเส้นนะครับพี่ ถ้าพี่ต้องการตะแกรงเหล็กสแตนเลสพี่ก็สั่งผมมาก็ได้ครับ ผมจะทำไปให้นะครับ ทำไปให้แล้วก็ส่งไปให้ได้ครับ เนาะของพี่กลยุทธ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับ
แล้วเด้อประมาณ แล้วเรื่องมีดประมาณ
โดยรวมก็ โอเคนะครับ เป็นสีของถังเลยนะครับ สีของถังเลยเนาะ สีเดิมๆนะครับ เพราะว่าถังนี้เป็นถังบรรจุเนยนะครับ ไม่ใช่ถังน้ำมงน้ำมันถังอะไรนะครับ เป็นถังบรรจุอาหารเนาะ นะครับ นะครับ มีขาต่อให้สี่ขานะครับ จะมีน็อตให้สี่ตัวนะครับ นี่ครับ ที่ดูขาด้วยนะครับ ขา มันจะมีซ้ายขวานะครับ ข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ มันจะมีร่องตรงเนี้ยเล็กกับร่องใหญ่นะครับ พี่ ถ้าร่องใหญ่พี่ก็ต้องใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ ผมเขียนผมเขียนขอไข่ไว้ขวา นะครับ ข้างซ้ายผมไม่ได้เขียนไว้นะครับ พี่รบกวนใส่ให้ถูกข้างนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ลงร่องนะครับ พี่ นี่นะครับ อ่ะเนี่ยครับเนี่ยฮะ ใส่ให้ตรงกันนะครับพี่ นะครับ พรุ่งนี้ส่งให้นะครับ ประมาณสิบเอ็ดนาฬิการถขนส่งจะมารับนะครับพี่ ถ้าใครสนใจจะสั่งนะครับ ก็ สั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ก็ได้ตามแบบนี้ครับ ตะแกรงนี่ก็ จะเปลี่ยนได้ตาม ผู้สั่งนะครับ ใครสั่งเป็นเหล็กหรือเป็นสแตนเลสก็ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ของพี่กรยุทธ์แกสั่งเป็นเหล็กนะครับ ถ้าใครจะสั่งเป็นสแตนเลสก็สั่งได้นะครับ ราคาไม่แพงครับพี่ ใครที่จะสั่งก็สามารถโทรมาได้ครับ โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นะครับ โอเคครับ โดยรวมนะครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ เป็นช่าง นะครับ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ตาอาจจะลายแต่ว่า ก็โดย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 รวมก็แล้วกันนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ก็ปิดลงมาครับปิดลงมา นี่ครับ เนี่ยเนาะ นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ